สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มทอผ้าลายขิดไดโนเสาร์บ้านสิงห์สะอาด อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น และมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้ประกอบด้วย สี่ คณะค่ะ หนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สอง คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาม คณะบริหารศาสตร์ และ สี่ คณะศิลปศาสตร์ ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้ มีการออกสำรวจพื้นที่ เพื่อให้สอดคล้องเชื่อมโยงกันระหว่าง สถานที่ท่องเที่ยวและกลุ่มทอผ้าลายขิดไดโนเสาร์ เพื่อยกระดับการตลาด และการพัฒนาย้อมสีโดยธรรมชาติ
ปัญหาที่พบในการย้อมผ้าแบบเดิม เราไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ทำให้การย้อมผ้าหรือการย้อมฝ้ายจะได้สีที่ไม่สม่ำเสมอ และทำให้สีที่ติดไม่เท่ากันสำหรับการแก้ไขปัญหาในการย้อมสีธรรมชาตินะครับนำนวัตกรรมเครื่องย้อมสีธรรมชาติแบบอัตโนมัติ เพื่อนำมาควบคุมอุณหภูมิในการย้อมสีให้มีความสม่ำเสมอ และเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นสำหรับการแก้ไขปัญหาทางด้านการตลาด ทางกลุ่มได้ทำการไลฟ์สด เพื่อเพิ่มรายได้ผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ ให้มียอดขายที่สูงขึ้น
น้องๆที่ลงมาซอยส่งเสริมย้อมสีธรรมชาติค่ะ มันมีเครื่องเครื่องย้อมอุณหภูมิเนาะมาตรฐานค่ะเขาก็ย้อมสีธรรมชาติย้อมต้นดอกต้นคูนต้นคูนแห่แล้วก็ดอกกล้วย แล้วก็ควันไฟค่ะ ที่เป็นสีธรรมชาติที่ยอมรับว่าสวยงามค่ะน้องๆก็มาซอยกันค่ะ มาซอยเฮาไลฟ์สดขายผ้าขายผ้าแพรวาค่ะเพิ่นก็มาสอนให้ทีมงานค่ะ ก็ขอขอบคุณในหลายทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ กับออมสินเนาะค่ะ โครงการยุวพักรักถิ่นที่มาซอยสนับสนุนให้กลุ่มเฮาที่ให้มีโครงการดีๆ ให้กลุ่มแม่อาสาได้ก้าวกระโดดไปมาซอยสอนทุกสิ่งอย่างค่ะเขาขอบคุณได้หลายเนาะค่ะเนาะ
ขอขอบคุณธนาคารออมสิน โครงการออมสิน ยุวพัฒน์รักถิ่น มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ขอขอบคุณที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณค่ะ